สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือเขาจะติดต่อมาไหมนะ สำหรับคนเนาะที่ความสัมพันธ์อาจจะคุยเป็นคนคุยก็ได้นะเป็นแฟนก็ดีนะแล้วก็เงียบๆกันไปนะ หรืออาจจะเป็น คนที่คุณรู้สึกดีแล้วคุณอาจจะทักไปหาเขาแล้วเขาดูเงียบๆไปและอยากรู้ว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมเดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด4กล่องด้วยกันนะจ๊ะเนาะกล่องที่1 2 3และ4นะคะก่อนที่จะเลือกเนาะเดี๋ยวทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะจ๊ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคละหายใจเข้าลึกๆเลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะหายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ตรงหว่างคิ้วออกไปนึกถึงหน้าของคนคนนั้นนะสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ1 2 3หรือ4นะดูกันซิว่า คนที่คุณ นึกถึงอยู่ตอนนี้เขาจะติดต่อกลับมาไหมเนาะ หากคุณยังรู้สึกสับสนอยู่ลองทำสมาธิอีกสักรอบหนึ่งนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าโอเคละนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดเนาะกล่องที่1 2 3หรือ4หากคุณยังรู้สึกสับสนลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีให้ฟังคำนายมากกว่า1กล่องไปได้เลยแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่า1กล่องเนาะ นะใครที่แต่ถ้าเกิดใครเด็ดเดียวก็เลือกกล่องเดียวได้นะใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3และ4ตามลำดับแบบนี้ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มต้นกันที่กล่องที่1เนาะมาดูกันว่า คนที่คุณนึกอยู่ในใจคนในใจคุณตอนนี้เขาจะติดต่อกลับมาไหมเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนแล้วกันเนาะว่าพลังงานความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันเป็นอย่างไรนะโอ้โห เขาบอกเลิกคุณหรอหรือว่าขอห่าง นะ มีความสัมพันธ์ที่ดูแบบว่า กำลังจะแบบ เงียบๆหายไปเลยอะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะขอดูพลังงานหน่อยนะคะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ ขออีกสักใบขออีกสักใบเพื่อความชัดเจนเนาะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาอาจจะทำเหมือน <laughs> ว่าจะเงียบหายไป แต่ดูจากพลังงานตรงนี้คุณรู้อะไรไหม เขาทนไม่ได้หรอกค่ะ เขาทนเงียบได้ไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาหาคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาอาจจะทำนิ่งทำเงียบทำเฉยอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะแต่จริงๆแล้วเขาขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะ และเขาก็ยังมีความรักมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณอยู่เต็มหัวใจเพราะยังไงยังไงดูจากพลังงานตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาอย่างแน่นอน หากเขาบอกเลิกคุณขอห่างจากคุณหรืออยู่ๆเงียบไปอยู่ๆนิ่งไปต้องบอกเลยนิ่งได้เงียบได้ไม่นานเท่าไหร่ดูจากพลังงานตรงนี้นะมีโอกาสว่าไวๆเนี้ยเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เขาจะคิดถึงคุณจนทนไม่ได้แล้วก็ติดต่อกลับมาหาคุณเองนะคะโอ้นะ ดูจากพลังงานตรงนี้เขาทนไม่ได้หรอกถ้าเกิดจะขาดคุณไปจริงๆอะนะหรือว่าจะต้องเสียคุณไปจริงๆเขาทนไม่ได้แน่นอนค่ะนะมันยังมีความรักยังมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณอยู่เป็นจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวยังไงยังไงเร็วๆเนี้ยเขาก็ติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลใจไปเลยสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆเลยนะดูแลเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพร่างกายของตัวเราเองให้ดีนะแต่งตัวแต่งหน้าทาตาปากเนาะดูแลตัวเองให้ดีดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีทำชีวิตของตัวเองให้เบิกบานร่าเริงแจ่มใสมีพลังงานบวกๆเข้าไว้เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาทนไม่ได้เขาทนไม่ไหวหรอกยังไงยังไงเขาก็จะติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขายังคงมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเป็นจำนวนมากและเขาขาดคุณไม่ได้แน่ๆเขาเสียคุณไปไม่ได้หรอกนะ ดูจากพลังงานตรงนี้เขายังมีคุณอยู่เต็มหัวใจเลยว่าและความหึงหวงห่วงอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะมากนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยว่ายังไงยังไงเขาก็จะติดต่อกลับมาหาคุณเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ นะ จะคิดถึงคุณจนทนไม่ไหวจะร้อนอกร้อนใจจนทนไม่อยู่นะจะคอยติดตามจะคอยเฝ้าดูแล้วก็อยากจะให้รู้ว่ายังไงยังไงหนูก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาอยู่ดี และเร็วๆไวๆนี้ต้องบอกเลยเขาติดต่อกลับมาอย่างแน่นอน นะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2เนาะมาดูกันว่า คนในใจคุณเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณ2คนก่อนว่าความสัมพันธ์ของคุณ2คนมันเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้เนาะ ดูเขาเงียบๆหายไปเนาะอยู่ๆก็เงียบอยู่ๆก็นิ่งเดาทางไม่ถูกเลยอะขอดูพลังงานหน่อยว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมเนาะ2 2 2อ่ะขออีกสักใบสองใบละกันว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร เขา ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมอ่ะ มันเหมือนเขาจะส่องคุณเนาะ ดูเหมือนเขาจะส่องคุณ คือเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อคุณโดยตรงแต่อาจจะให้ใครมาติดต่อคุณ ก็ได้นะ คือดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสที่เขาจะติดต่อคุณเหมือนกันแต่อาจจะไม่รวดเร็วทันใจหรืออาจจะให้ใครบางคนมาติดต่อคุณก็ได้คือเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อคุณแต่เขาส่องอ่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้ติดต่อคุณแต่เขาส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะ อาจจะต้องกระตุ้นหน่อยเนาะคนนี้นะคนที่เลือกกองนี้นะ คนคนนี้เขาส่องคุณอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณอาจจะต้องสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆยิ่งคุณมีเสน่ห์มากพอมันอาจจะไปกระตุ้นความรู้สึกของเขานะความหึงหวงของเขาทำให้เขา take action อะไรบางอย่างหรือติดต่อคุณมานะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยอะดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะแค่ส่อง มันเหมือนเขาแบบสบายใจก็เฉยๆชิลๆไม่ take action อะไรแต่เมื่อไหร่ที่เขาไม่สบายใจเขาอาจจะ take action ก็คือเขาอาจจะติดต่อกลับมาเนาะ ดูเหมือนเขาดูเชิงคุณอยู่นะ ถ้าเกิดคุณทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะเนาะเขาก็ดูเชิงคุณอยู่นะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเล้าใจนะเขาก็อาจจะแค่ส่องนะ แค่ส่องแค่ส่องไปรอเวลาแหละรอเวลาที่ หรืออาจจะอยากให้คุณง้อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีอารมณ์ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ๆเขาเงียบหายไปเขาแค่ดูทีท่าถ้าคุณยังโอเคดี เขาก็อาจจะยังไม่ได้ติดต่ออาจจะรอเวลาแหละนะใช้เวลาหน่อยมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาเหมือนกันค่ะแต่ใช้เวลานิดหนึ่งนะอาจจะไม่รวดเร็วทันใจนะใช้เวลาหน่อยนะคะดูจากพลังงานตรงนี้คนนี้ต้องกระตุ้นนะถ้าคุณน่ะใช้ทำตัวเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเราก็อยู่ตรงนี้แหละมันอาจจะไม่กระตุ้นเขามากพอที่เขาจะติดต่อเรานะเพราะฉะนั้นสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆเนาะทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์ให้มากมันอาจจะกระตุ้นทำให้เขาว่า take action อะไรบางอย่างหรืออาจจะมีการติดต่อกลับมาเร็วขึ้นก็ได้เนาะโอเค ใครสบายใจรับไปไม่สบายใจก็ฟังเป็นแนวทางเป็น guideline เพื่อไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตของเราละกันเนาะ โอเคจ้า ต่อไปเดี๋ยวไปฟังกองที่3กันว่าจะเป็นอย่างไรนะใครที่เลือกกองนี้แล้วไม่ค่อยสบายใจอย่าลืมไปฟังกองที่คุณสับสนในตอนต้นด้วยเผื่อจะมีพลังงานของคุณอยู่ด้วยนะจ๊ะไปฟังกองที่3กันเลยจ้ะ มาค่ะต่อกันที่กองที่3นะมาดูกันว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมขอดูพลังงานของความสัมพันธ์ของคุณ2คนก่อนว่าเป็นอย่างไร รักทางไกลไหมคนที่เลือกกองนี้ อาจจะอยู่ห่างกันอยู่ไกลกันหรือว่าช่วงนี้ห่างเหินกันเป็นพิเศษนะทำให้คุณอาจจะรู้สึกกังวลกับความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็น ห่างกันด้วยระยะทางหรือบางคนอาจจะห่างๆเหินๆกันไปอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมเนาะ ดูเหมือนเขาอยากติดต่อกลับมานะแต่ดูมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง โอ้โห 100% นี่ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยเขาอยากติดต่อหาคุณมากเลยนะตอนนี้แต่ดูเหมือนมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาติดต่อคุณไม่ได้นะแต่ต้องบอกเลยว่าดูจากพลังงานตรงนี้เขากำลังพยายามหาทางที่จะติดต่อหาคุณอยู่นะคะโอ้ ต้องบอกเลยความนึกถึงความคิดถึง ความรู้สึกดีๆความรักความห่วงใยยังมีให้กับคุณเต็มที่คือถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งกันนะก็ต้องบอกว่าจริงๆอยากติดต่อหาคุณแต่อาจจะยังมีอีโก้อัตตาตัวตนอะไรบางอย่างหรือยังจัดการตัวเองไม่ได้นั่นแหละแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาผ่อนคลายเขาใจเย็นลงเนาะหรือว่ามีความรู้สึกที่ผ่อนคลายขึ้นดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะติดต่อหาคุณอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยมันแค่ห่างไกลกันหรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเนาะก็ต้องบอกเลยเขาอยากติดต่อหาคุณมากแต่ว่าด้วยข้อจำกัดปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่นะมันก็เลยทำให้เขายังติดต่อหาคุณไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่เขาจัดการปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆได้เรียบร้อยนะต้องบอกเลยยังไงเขาก็ติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขามีความพยายามที่จะติดต่อหาคุณอยู่นะคะโอ้ เพราะนั้นถ้าไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ต้องบอกเลยเขากำลังหาทางติดต่อกลับหาคุณอยู่นะแต่ถ้าเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันก็ต้องบอกเลยเขากำลังพยายามเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองอยู่พยายามเพราะเขาอยากคุยกับคุณอยากติดต่อหาคุณแต่ไม่อยากทะเลาะกันเพิ่มนะก็เลยพยายามเคลียร์อกเคลียร์ใจตัวเองให้ได้นะทันทีที่เขาสบายใจเมื่อไหร่ดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะรีบติดต่อหาคุณอย่างไวอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เพราะความรักความคิดถึงยังมีอยู่มากเหลือเกินนะและดูจากพลังงานตรงนี้เขาอยากติดต่อหาคุณใจจะขาดอยู่แล้วแค่รอเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกรอเคลียร์ปัญหารอเคลียร์จัดการอะไรสะสางอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยนะทันทีที่เคลียร์ได้จัดการได้ต้องบอกเลยติดต่อหาคุณ อย่างไวนะเผลอๆอย่างไวในช่วงเวลาอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่4มาดูกันว่าเขาจะติดต่อมาไหมเนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้อ่ะเดี๋ยวขอก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้ ดูเขานิ่งดูเขาเงียบดูเขาเฉยดูมีโลกส่วนตัวเหมือนกันเนาะคนนี้นะคะหรืออาจจะเดินทางไกลห่างไกลกันก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์อาจจะเป็นรักทางไกลหรือเขาอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลก็แล้วแต่เนาะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยเขาจะติดต่อกลับมาไหมอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยโอ้โหนี่ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขารักคุณสุดหัวใจยังไงยังไงก็ติดต่อกลับมา ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขายังคงรักคุณอยู่สุดหัวใจอยู่เต็มหัวใจยังไงยังไงเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาค่ะ ความรักความหึงความหวงความห่วงยังมีอยู่มากนะดูจากพลังงานตรงนี้โอ้โห 100% เขาหึงหวงคุณมากเพราะยังไงยังไงเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้คุณยังเป็นอันดับหนึ่งในใจของเขานะเขาจะหึงหวงคุณแบบสุดๆและจะรีบติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เขาจะกลัวเสียคุณไปจนต้องรีบติดต่อคุณอย่างไวอย่างแน่นอน เขายังรักคุณสุดหัวใจยังไงยังไงเขาก็ติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมต้องบอกเลยเขาจะติดต่อหาคุณอย่างไวอย่างแน่นอน นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ทั้งรักทั้งหึงทั้งหวงทั้งห่วงนะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงเวลานี้สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆได้เลยเสน่ห์ของคุณจะทำให้เขาร้อนรนทนไม่ไหวนะคะรีบจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะ ทิ้งทุกอย่างเลยเพื่อติดต่อหาคุณโดยเร็วที่สุดนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขายังคงรักคุณอยู่มากๆนะเขารักคุณอะ แล้วก็มีความหึงมีความหวงมีความห่วงคุณมากด้วยกลัวจะเสียคุณไปก็สุดๆเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเร็วๆนี้เขาติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอย่างแน่นอน เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ ใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ